โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะแก้วทีอยู่ใน เกม Resident Evil เจ็ด อีกแล้วนะครับผมตอนใน part ที่สามนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ตรง จุด save นะครับผมแล้วก็ มันจะมีทางลงไปข้างล่างนะครับผมนะจาก part ที่แล้วนะครับผมนี่ทางนี้เลยทางที่เราผ่านมานะครับผมเราก็จะลงไปสำรวจกันนะครับ ว่า ตรงนี้จะมีอะไรบ้างอุ้ย เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ไปได้ไหม ล็อกโอเค งั้นเดี๋ยวเราวิ่งกัน อืม ไอตัวนั่นจะโผล่มาไหมอ่ะ What What the hell โอเคค้างไว้ช่วงนึง อืม มันจะเกิดไหมวะ หวัดดีเราเองนะเอ้ย หมาสู้เหรอสู้เหรอ เอือก สู้สู้เหรอคิดจะสู้เหรอคิดจะสู้เหรอคิดจะสู้เหรออือ อือหือไส้แตกเลยฮะ โอ้โห ไส้แตกเลยทีเดียวอือหือ เออตายยังเคียวน่าจะตายแล้ว อืมล้างก่อน เข้าไปได้ไหมล็อก ตรงนี้คืออะไร เฮ้ย อุ้ย โทษทีครับเสียงเมื่อกี้เสียงนี่เฉย ไม่มีอะไรนะฮะ โว้ โอเคได้กระสุนปืน กระสุนปืนเยี่ยม เปิดล็อกเหรออืมน่าจะมีแต่ที่ล็อกๆแล้วเนี่ย นะเลยเป็นชาวล็อก อ๋อพออีกุญแจนี่นี่ว่ะ อืมสุดยอดเลย ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเปิดมา อือหือไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ อ๋อตรงนี้คืออะไรอ่ะ ใช้ได้ปะไม่ได้ หืม ใช้ไม่ได้เหรอ นะผมขอ นี่แป๊บหนึ่ง ผสมกันกัน เยี่ยม อืมโอเคงั้นไม่ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะเราก็ต้องขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปทางไอตอนที่เรามาเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ว้าโอ้โห เออเออเอออือ อย่ามาทะลึ่งกับผมเด้อเออเออเออ นี่ไงฝัดโลด้าโลด้าไปดีโลด้าไปดี นะอย่าทำให้ตกใจโอเคไหม โจทำตกใจไปได้ นะ โอ้โหตรงนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย กระสุนนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะคนที่ติดตามโอ้โหมาอย่างนี้ก็ฟันดิ เอือก บวกบวกดิหัวหัวหัว นี่นี่ไงคิดว่ากลัวนะกลัวนักเหรอ ฮะ อยู่ไหนโอ้โหอีกตัวหนึ่ง สี่ตัวแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง มาข้างหลังก็ไม่บอกยืนขึ้นเลย หงุดหงิดเลยเนี่ย ขอใช้อันหนึ่งแล้วกัน แล้วโดบไปอันหนึ่งละโอเค โว้โอ้โหอีกตัวแล้วเหรอเนี่ย อือหือสู้อ่ะจะคิดว่าจะสู้ฉันเหรอ สู้ฉันเหรอจะช่วยฉันเหรออืม อืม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  อืมตายยากแล้วเนี่ย อืมอืมอืมหัวแตกไปดิ แล้วเดี๋ยวนึงนะผมขอขึ้นไปรอบนึงนะแป๊บนึง กี่ตัวเมื่อกี้สี่ตัวนะโอ้ สี่ตัวนะไล่กระทืบมันเนี่ย สุดยอดไปเลย นี่มันลังลังมันชัดๆเลย ขอขึ้นไปด้านบนแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ผมรู้สึกว่าในตัวผมมี เอ่อ แป๊บนึงนะ ผมขอกลับไปห้องเซฟแป๊บหนึ่ง ผมมีของอะไรบ้างเลย อ๋อเจ้านี่กลับมาก่อน ปึ๊บ ไม่ไม่ได้ เอาอะไรเข้าไปก่อนดีอืมเอานี่ไปก่อนนั่นเข้าไปแล้วก็เอานี่เข้ามา โอเค ก็ขอกลับไปตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ตัวที่มีแมงป่องนะฮะตอนนี้เราขอไปดูว่า What the fuck อือหือห้าตัวอือหี บวกว่าบวกละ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 นี่ไงนี่ไง เฮ้ยได้ว่ะ ไอ้ยะ เปิดใครไม่มีอะไรเนาะ โอเคขอวิ่งกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกัน อืมฮึฮึ มันคงไม่น่ามีอะไรตรงเนี้ย เจอลุงเรากระทืบเลยยิง ผมพูดเลย เฮ้ยถ้าใส่นาฬิกาปะ เออนี่ไง เฮ้ยลุงมาเปล่า ลุงมาผมกระทืบเลยนะลุง อุ้ยลุงกูหูลุงสวัสดีโอ้โหลุงถือปืนมาลุง ลุงครับ เอฟ ซี ลุงครับผมอือหัวแตกไปดิลุงเออ เออลุงเอามืนมืนมืนอ้าวชักชักดิ้นชักงอละไปแล้วลุง ไม่อยู่แล้วนะโอ้โหลุงโอ้ โอ้โหลุงเมื่อกี้ลุงทำชักดิ้นชักงอชักงออือหือ ไม่ได้เลยลุงทำชักเออโหลุง ลุงชาวล็อกมากลุง ลุงแม่งโคตรโหดนะแม่งไปได้ทุกที่ครับลุงลุงแม่งอย่างกับ jumper นะฮะ โอเคเราได้หัว นี่มาแล้วเนาะเราก็ต้องไปตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ชึบอุ้ยเออเรียบร้อย ต้องเหลืออีกหัวหนึ่งแล้วกันโอเคงั้นเราก็กลับที่เดิมนะครับ อืม ปวดจิตเลย ลุงแม่งโคตรโหดเลยบ้านนี้มันอะไรกัน นะ เจออะไรที่แบบโหดร้ายมาก ปวดจิตเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ลุงแม่งโหดร้าย ทารุณกับเรามาก อืม คนนี้เบื่อลุงเลยฮะ โอเค ได้เวลาหาของละโอ้โหสวัสดีจ้าใช้วุฒมีดก่อน เออสะกิดสะกิดทำไมสะกิดทำไมสะกิดทำไม อืม คือกี่ตัวเนี่ยสองตัวต้องถือปืนแล้วล่ะ ต้องถือปืนละ ไม่ได้ละ อืม มันสองตัวว่ะมันเรียกพวกมาเลยโอเคแกะมีดแล้วล่ะมีดแล้วล่ะมาเจ๋งเจ๋งดิ เอาเอาหนูไปดิหนูไปดิหนูไปดิ เออเออ เออ โอ้โอ้โอ้ไม่เงียทีไปดิ โอ้ยชิบหายชิบหาย ชิบหายละเราฟันได้ไปเยอะเราเยอะละ วิ่งก่อน ถือปืนก่อนมันนึง ถือยิงก่อนเรียบร้อยใช้แตกแล้ว โอ้โหมันเยอะมาก มีอีกไหมเนี่ยเราต้องป้องกันตัวอย่างนั้นแหละ แล้วเราจะหานี่จากที่ไหนอะ ตื้อตื้อตื้อ อืม แล้วทำไมล็อกวะเดี๋ยวนะ ทำไมมันล็อก What the fuck อืม หนึ่งในแค่ ปาร์ตไดดาอ๋อก็ว่าลืมอะไรไปเพิ่งนึกออกได้สักพักเมื่อกี้ นะอือหือผมนี่ยืนขึ้นเลยต้องขึ้นไปข้างบนอีกนี่วะ ถือปืนรอเลย มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไปทางนี้ ตื้อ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  โอเคตรงนี้มาครับแล้วขึ้นไปครับ ลุงมันอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อารมณ์ Resident ภาคนี้มันเหมือนกับว่าเหมือนภาคแรกๆอะ แรกๆที่เขาทำมาอะไรเงี้ย โอ้โหลุง ต้อนรับเลยนะลุง
Don't worry, I'm still here.
อือหือสวัสดีครับลุงนี่ไงหน้าสันดี โอ้โหลุง อืมดิ้นละลุงดิ้นละ ลุงชักดิ้นชักงอละ ชักดิ้นชักงอทำหน้าตา นี่เรียบร้อย ปิดได้ไหมเนี่ยปิดสิ โอเค shotgun ตัวนี้นะฮะเป็นน่าจะเป็น shotgun ที่ พังแล้วนะฮะ เท่าสันนิษฐานมาได้ อือหือ เก็บกระสุนลูกซองกัน อืม เห็นนะ ทุกคนมีอะไรให้ลืออีกไหมเนี่ย อืม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เช็คดีๆกัน อืม หมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนเช็คดีๆกัน <laughs> กูเช็คไม่หมดอะไรเงี้ย ถ้ามีประตูอย่างนี้อีกไหมไม่แน่ใจนะ เอ้า หายไปอีกแล้ว วาร์ปโคตรเร็วอะฮะ เออน่าจะแลกกันตรงนี้แลกปืนใช่ไหม อืม นะสุดยอด นะ ของเยอะเกินไปเหรอ ทิ้งไม่ได้ ไม่ทิ้งได้บ้าง งั้นทิ้งนี้ก่อนได้ปะ วางทิ้งก่อน โอเคเรียบร้อยประตูปิดใช่ไหม แล้วก็จะเอานี่ลูกซองนี้ไปแลก ก็แหละครับแค่นี้ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนู้นก่อน ฮึบ โอเคเราปิดประตูด้วย นะเราจะไปตรงนี้เฮ้ย อ๋อที่เดิมจะไปตรงนี้ นะฮะ โอเคตรงนี้แหละอ้าว <laughs> เพิ่งรู้ว่า เมื่อกี้เมื่อกี้แบบอ่านทันดูอีกทีนี่ อ้าว อะไรอะแบบอืม เดี๋ยวนะตรงนี้ไปได้ยัง เอาไปได้แล้วเหรอคือเมื่อกี้เพิ่งรู้ไปกดโดนปุ่มอะไรเนี่ยหยุดอัดใช่ไหมเออเมื่อกี้กดโดน เงือบเลย เอาตรงนี้ที่เดิมนี่หว่า What the fuck อะไรอีกกันเนี่ย ตรงนี้ล็อกเหรอ ตรงนี้คืออะไร โอ้ตรงนี้ อ่าเปิดทีละช่องนะฮะ โอ้โหหวัดดีเพื่อน หวัดดีนะเราเอง โอเค อืมอืมอืม หวัดดีแล้วเราเองอือหือ อืมอืม โอเค เดี๋ยวเราเองอือโอเค ตอนนี้เลิกเลิกแล้วโอเคยังโอเคได้อยู่ อือหือตอนนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ตามหาก่อน ปึ๊บ ไม่มีอะไร ปึ๊บไม่มีอะไร ไม่มีอะไรดีแหละ อือหือ ไม่มีอะไร เฮ้ยมันล็อก ทำไมมันล็อกเนี่ย อืม เดี๋ยวนะทำไมมันล็อก นะล็อกอีกแล้ว ปึ๊บ ทำไมล็อกเนี่ย เปิดเปิดสักที เตอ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  เปิดเปิดเปิด อือ อุ้ยอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยอือหืออือหืออือหือ อือหือ สับไปก่อนรีบสับไปก่อนเออเออเออ สับแล้วก็ฟันสับแล้วก็ฟัน เคน่าจะตายแล้วล่ะ เผือก นี้มีอะไรอ่ะเฮ้ย เยี่ยมกุญแจน่าเป็นกุญแจเปิดณห้องนั้นแน่เลย หรือเปล่า ห้องอะไรไม่ใช่ น่าจะเป็นห้องกุญแจนั้นมั้ง เท่าที่เนี่ย ในห้องนี้แน่เลย Let's go man นี่กุญแจนี้เลยใช่ปะ เรียบร้อยได้ด้วย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย จะได้บอกบ้านแล้ว ฮึบ อุ้ยชิบหาย อือหือ
He will be her father. No, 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 no.
ไม่
I will find him.
ไม่ <laughs> มีอารมณ์ดีจังเลยรวมศิลปินนะเนี่ย
You, my friend.
หืมโคตรลมศิลปินเลย <laughs> ลุงตายยากตายเย็นนะ ยากตายเย็นแบบสุดยอดเลย กระสุนช็อตกันนี่ตั้งสิบสองแล้วแหละ อืม เก็บไว้เลยอ่า ปึ๊บเปิดมา โอ้โห นี่แนวดิวิวเวตตินเลยนะ โอ้โห
Poor deputy.
โดนแขวนงี้เลย แนวดิวิวเวตตินชัดๆเลย โอเคนี่ไง มีอะไรหรือเปล่า โอเคต้องหยิบมานะ ได้เวลาหยิบแล้ว โอเคได้แล้ววันที่สามอุ้ย <gasps> ลุง อือหือลุงขอถ่ายรูปหนึ่งที อือหือลุงผมถ่ายรูปลุงที่ระลึกแล้วนะ
You ain't getting away.
อือหืออือหืออือหือ โอเคลุงลุงใจเย็นนะลุง โอ้ต้อง reload กระสุนอีก อือหือจิบหายละยิงก่อน ปืนลั่นปืนลั่น ลุงผมขอเอาเอาได้ไหมเนี่ย โว้โว้โว้ลุงใจเย็นลุง
That is not groovy.
โอ้ยชิบหายละลุง อย่าลุงอย่านะลุง อย่านะลุงอย่า จะสับผมนะลุง ลุงลุงใจลุงใจเย็นลุง ลุงใจเย็นลุงใจเย็นลุง โอ้ใจเย็นใจเย็นนะลุง โอเคมา อืมรอโอ้ไม่ดิ อืม เออสู้กันสู้สู้กันอืมนั่นแหละ สู้ดิ สู้ เรียบร้อย ลุง ลุง นี่ลุงหน้าสั่นไปดิ นั่นแหละ นี่สับ สับสิว ลุง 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 หน้าสั่นดิลุง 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 หน้าสั่นดิ อื้อหือ อื้อหือ ลุง สับขนาดนี้แล้วลุงไม่ตาย อื้อหือ ลุง ลุง อื้อหือ ลุง สับ อืม อืม ลุงโคตรเหนือมนุษย์นะฮะ ผมว่านะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะลุงใจเย็น อือหือ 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 บวกกับลุงดิ ต้องบวกกับลุง ต้องบวกกับลุงไม่ได้ ไม่ได้ เลือดตอนนี้ผม อือหือ ชิบหาย ตาย What the fuck ไม่นะ ผมเสียเปรียบตรงไอ้นี่ไง ตรง ไอ้เนี่ย ตรงดีดอยู่ ไม่นะ ไม่ อือหือ บอกเลย โคตรเซ็ง ไม่ได้ ไม่ได้ นะ เออ ตอนนี้ของ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เก็บมาก่อน ฮึบ อือหือ โดนมัน ถีบ อือหือ เยี่ยม โอเค ลุง ลุงเปิดเมื่อไหร่ผม เนี่ยมันนั้นอะ
Groovy. That is not groovy.
มามา ลุงลุงลุง
User disconnected from your channel.
ลุง จะไฟกับผมมาลุงจะไฟกับผมมาลุงจะไฟกับผมมาลุง อือหือ จะไฟกับผมมาลุง อื้อหืออื้อหือหน้าลุงนี่แบบ อืออือ อืม อืมเรียบร้อยสับอือ ลุงนี่ไส้แตกเลยครับผม อืม เรียบร้อยครับลุง ลุง ลุงไส้แตกเลย เอือก เออ เลื่อยก่อนเลื่อยเลื่อยเลื่อยนะฮะตอนนี้ อืมเลื่อยอืมเรียบร้อย หลุดออกไปแล้ว โอ้โหทิ้งเลื่อยละเลื่อยเลื่อยหักแล้ว ป่ะได้เวลาออกแล้ว ท่านหนึ่งนะ ไอ้ตรงนี้มีอะไรป่ะ ลงทางลงทางเนี้ย ตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่น่ามีอะไรเนาะมีแค่นี้แล้วเราจะกลับ ตรงนี้เปิดไม่ได้อยู่แล้วโอเค อันนี้ของว่าไงบ้าง ของอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ต้องแสดงว่าเราต้องเดินกลับไปอีกแล้วนะ กลับไปเลยอะไรเงี้ยไปตรงประตู อ่าสุนัขสามหัวนะฮะ ไม่อยากเจอไอ้พวกไอ้ตัวดำละ เบื่อพวกมัน ต้องเดินกลับไปข้างบนนะฮะ เดินกลับเลยตอนนี้ วิ่งกลับเลยตอนนี้ไม่ต้องสนใจอะไรละเรารีบไป นะฮะตอนนี้ ฮึบ ตอนนี้เราได้เวลาออกแล้ว นี่ไง เยี่ยมไปเลย โอเค นี่ โอ้ มีกระตุกหน่วงๆหน่อยนิดนึง หน่วงมากเลยตอนนี้ อู้ ทางออก โอ้โห เรียบร้อยครับ สุดยอดไปเลย อือหือ ตอนนี้แหลกมากครับ ตอนนี้ รู้สึกแหลกแหลก ตอนนี้เลือดเราเท่าไหร่ โอ้โห นี่เลือดหรือเปล่า โอเค โอ้ ในรถมีอะไรบ้างเนี่ย ไหนดูซิ นี่ขนาดคอมผมก็กลางๆนะ ยังแหลกกับเกมเนี้ย ทา <laughs> งนู้น อือหือ ไหนขอดูบ้านจริงๆเลย โอ้โห บ้าน โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อน เปิดเข้าไป โอเค โอ้โห อะไรเนี่ย อ้าว จุด save นี่นา โอเค จุด save เราเจอแล้ว อือหือ โคตรเหนื่อยเลย โอเค save ก่อน เรียบร้อยนะครับ โอเคกันมาก เจอกันกับใหม่ part หน้าครับอย่าลืมรับชมด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะครับผม ให้ถึงประมาณสัก อ่า ให้ถึงประมาณ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ไลค์ด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับผม โอเค งั้นผมไปแล้วแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิป part หน้าครับ อี